โทรศัพท์ของใครครับทำล่วงครับ ดูของท่านก่อนนะครับว่าโทรศัพท์หายหรือเปล่าครับมาติดต่อที่
ครับผม
โรงลิเกเลยนะครับมี
ครับตรวจดูทรัพย์สินของตัวเองของมีค่าฮะ
นะครับไอโฟนหก เอสนะครับ
แฟนคลับ
ไอโฟนหกเอส
เก็บได้นะครับ
หก เอส นะครับ
ยี่ห้ออะไรไม่รู้ครับดูว่าของใครหายนะครับ
ครับผม ยี่ห้อซัมซุง
ซัมซุง
ออสที่ไหนวะออสไม่มาเล่นกับผมเลย
อะไร
เออ
ของใครหายนะครับใครจะถ่ายรูปน้องเอสนะครับ
ส่งไปไม่มีใครเล่นด้วยไม่อยากส่ง
ใครถ่ายรูปน้องเอสเรียกนะครับ
ครับผม ไม่เกี่ยวดิถ่ายรูปหน้า
ไม่ได้ไม่ได้ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ไหนนะครับ
สักขีพยานทุกท่าน
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
แล้วก็อย่าลืมพรุ่งนี้นะครับติดตามไปชม
ที่วัด
ครับบันไดช้าง
วัดสองคืนเลย
บันได สองคืน
สองคืนนะครับ
ครับแล้วก็ยี่สิบเอ็ดวันเกิดน้องเบล นะครับวัดบันไดช้าง
ยี่สิบเอ็ดนี้ใช่ไหมฮะยี่สิบเอ็ดนี้วันเกิดน้องเบล
ใช่ครับ
ครับผม
เว้นวันหนึ่งวัน
แม่บ้านใจบุญด้วย
นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูวันเกิดน้องเบลนะครับ
ครับผมเป็นไง
รถทัวร์รถรถปีที่แล้วรถทัวร์สามสิบกว่าคันแน่
อ๋อ
อ๋อมาเที่ยวที่งานเหรอครับ
มามาเหรอ
มันจัดที่ขนส่งพี่
จ้ะขอบคุณเคสสวยๆครับที่มอบให้กับ
ว่าแล้วขับเลยบอกว่าไม่ขอบคุณอ่ะ
เด็กสอนราม
โอเคโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับ
เออ
มุกกำลังหาจัดที่ขนส่ง
ไม่ช็อต
แรงแล้วนะ วันเกิดวันเสกก็ รถไฟ
ไอ้ป้ายไฟข้างหลังผมอ่านไม่ออกอ่านว่าอะไรครับ
สอนราม
โอ้โหสุดยอดเลยเอสเก่งมาก
อ๋อ อันนั้นอ่านไม่ออกแต่อีกอันที่เป็นวงกลมเป็นกูอ่านไม่ออก
ขอบคุณทีมงานจากเซาหลินด้วยมาเกงสีส้มหมดเลย
อันนั้นมัน
มึงก็ไม่ฟังครับโทษ
ขอบคุณครับโอ้เค้กสวย ไม่อยากตัดเลยเอาละครับ
ปิดไฟได้ครับผม
ดนตรีมา
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ปิดไฟ
ให้โชคดีสุขีวันเกิดประเสริฐใจรักใจ ให้สุขสมดังฝันไฟ แจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดา ที่สิ่งใดให้รู้ล่วงลาบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
รวยรวยดังดังตลอดไป ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่ ใช่ น่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณแฟนคลับด้วย
ครับผม
เดี๋ยวรอรอรับประทานเค้กนะครับ
ขอบคุณ
โทรศัพท์ใครครับอยู่ที่ผมนะครับมารับได้ครับ
ครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากเลยนะครับที่ทำให้ศรรามน้ำเพชรมีทุกวันนี้ได้นะครับ รวมทั้งศิลปินคนอื่นๆด้วยนะครับ ก็ ไม่รู้ว่า จะตอบแทนยังไงดีนะครับแต่ก็ ศรรามน้ำเพชรก็สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดนะครับจะตั้งใจทำงานครับแล้วก็จะเป็นเด็กดีนะครับแล้วก็ เป็นเด็กดีนะครับ ก็หวังว่า คงจะมีแฟนคลับที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้ศรรามและก็คณะศรรามน้ำเพชรไปนานๆนะครับขอบคุณครับ
ปรบมือหน่อยครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
ขอบคุณแฟนคลับทุกกำลังใจทุกดวงเลย
เดี๋ยวรอรับเค้กนะครับ
สีอะไรครับ
สีอะไรครับ
ขอบคุณศิลปินมากครับ
ครับผม
ถูกต้องครับสีแดง
ถูกต้องครับ
ยี่ห้ออะไรครับ อ่า
โนเกีย
เพื่อความปลอดภัยไง
ครับและพวกเรา
ไอโฟนเจ็ดครับ ไอโฟน เจ็ดครับขอบคุณครับ
ครับ
อ่าปุ่มมันหลุดนะครับมันหลุดเองผมไม่ได้ทำนะ
ขอบคุณก็ขอบคุณน้องใจ
ครับ และ ถึงตอนนี้นะครับพวกเราทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับก็
ครับ
จะได้กล่าว
ผมเป่าปีให้ได้แล้วเศร้า
ขอขอบคุณบิ๊กบ้าครับ
ขอกราบขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่
ครับ
มีของแจกด้วย นะครับ
ขอ
สำหรับของแจกอันนี้ก็ทำมาจากใจของ
คนละอันนะครับเพราะว่า
สดามก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับมอบให้กับ
เอาเป็นว่า
ผู้ชมทุกท่านนะครับ
พวก
อาจจะไม่มีมูลค่ามากมายเท่าใดแต่ก็มากด้วยน้ำใจ
ผมไอ้ ไม่มากอะไรหมดถุงสี่พันกว่าบาท
ฝั่งนี้ไฟช็อตเหรอครับตะโกนตรงเนี้ย
นะครับสอนรามนะครับถ้าใครได้แล้วผมขออนุญาตนะครับ
พอเลยฮะ
ขอให้ได้คนละอันพอนะครับเพราะมันหลายคนมากครับผม
มีจำนวนจำกัด
ผมไม่มีอะไรจะแจกให้ขนาดนั้น
ก็เป็นของสมนาคุณจากน้องแบงค์นะมอบกับ แฟนคลับสอนรามนะครับ
อ้าว
นะครับก็
ศรรามล้มครับ
นะครับจะแจกนะครับคนละอันนะครับนะครับผมถ้าคนหนึ่งหลายอันนะครับก็ไม่มีแจกไม่แจก
นะครับก็มีจำนวนจำกัด
มันคืออะไรครับ
น้องแบงค์ทำมาให้
มีจำนวนจำกัดนะครับ
ครับใครได้ไปก็ถือว่าโชคดี
อ๋อ
คือมันมีน้อยครับ
เป็นรูป
ผม
ศรราม
เออสำหรับท่านใดนะที่ได้ของขวัญจากน้องแบงค์ไปแล้วก็ขอความกรุณาถอยหลังให้คนที่ยังไม่ได้นะฮะ
ครับ ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวจะเบียดการบางคนเอาไปสองชิ้น
สอนรามครับ
นะฮะขอ
เดี๋ยวผมจะไปช่วยแจกนะครับ
ไม่ต้องไปครับ
สอนราม
แล้วท่านครับ
ท่านใดที่ได้แล้วก็
เดี๋ยวไปช่วยแจกหน่อยพี่แบบ ช่วยสอนรามแจกหน่อยนะ ใคร
ฝั่งซ้ายนะครับขอฝั่งซ้ายด้วย
เออเดี๋ยวช่วยนะครับผมถ้าได้แล้วนะครับขอให้ขอให้ได้ก็คนละอันนะครับ
ฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายครับ
นะครับ มันมันอยู่หลังอะมันไม่ถึงอะ มันมันอยู่หลังโน่นอะ
อ่า
ขออนุญาตโยนนะมันอยู่บางทีมันอยู่หลังแล้วมันไม่ทัน นะครับ อันนี้ก็เป็นหมอนของสอนรามนะครับ
ขออภัยครับที่ต้องโยนไปด้วย
เออมันไกลบางทีคนข้างหลังไม่ได้จริง
ไกลมันไกลครับ
เดี๋ยวขอขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตโยนไปเลยนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขออีกขออีก
เป็นเป็นของ ของสอนรามหนังเรื่อง Love Say Hey นะครับ
ครับอย่าลืมดูหนังด้วยนะครับปีหน้านี้เข้าแล้ว
ครับครับ Love Say Hey นะครับฝากเอาไว้ด้วย
ท่านใดได้แล้วก็ขอนะครับขอให้ถอยหลัง
คุณเกครับ
นะ
โอ้ไปทำไมครับ
ขออนุญาตนะครับ
อ่า แล้วก็ไปเลี่ยมนะครับพรุ่งนี้ พิมพ์ปีเดียว
อ่าครับผม
แจกหน้าทีนะ ไอโชคดี
แล้วก็เป็นของขวัญพวงกุญแจน่ารักน่ารักนะของน้องแบงค์เป็นรูปน้องแบงค์ตอนสมัยวัยเรียนยังวัยรุ่น
โอ้แล้วหลายมือ
นะฮะ
ไปไปฉีกแบ่งกันครับฉีกแบ่งกัน
ครับเดี๋ยวผมขอขอเอาเก็บกลับบ้านห้าอันนะ
นะครับก็เป็นของเก๋ๆจากน้องแบงค์
ปีนี้ได้แล้วเก็บไว้นะครับปีหน้าเราปล่อย ใบละห้าร้อยครับ ไม่ใช่พายเครื่อง
ครับ
ไม่ต้องแย่งกันนะครับได้ไหมทุกคนครับ
นะครับ ครับผม ฝากเอาไว้ด้วยครับเลิกเรื่อง Love Say Hey นะครับ ถ้าออกมาแล้วก็คนที่ได้ไปก็ต้องซื้อตั๋วด้วย ต้องซื้อตั๋วมาดูด้วย
ปวดฉี่มากเลยเข้าไปห้องน้ำก่อนได้ไหม เอ้า ไปไหนไปห้องน้ำเหมือนกันเหรอ เออให้พี่เล็กถ่ายก่อนดิ
พี่เอานี่ไปด้วย ถ่ายตอนล่างเฉยๆ